เรื่องสั้นเรื่องเล่าเรื่องรถสวาทเมียเพื่อน สวัสดีครับ ผมชื่อทีนะครับ ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ผมกับพุทธเราเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนทุกวันนี้พุทธแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว เราก็ยังไม่ทิ้งกันหรอกครับ พุทธกับออนทำงานบริษัทเดียวกันนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ พุทธก็โทรมาหาผม แล้วก็ชวนผมให้ไปสังสรรค์ด้วย ปกติแล้วผมกับพุทธเราจะมีปาร์ตี้กันบ่อยๆ แต่มาช่วงหลังๆ พุทธแต่งงานไป ผมก็เกรงใจออน เมียของเพื่อน เขาคงอยากจะมีเวลาเป็นส่วนตัวกันบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล ที พรุ่งนี้ว่างปะ ปาร์ตี้กันหน่อยไหม เสียงปลายสายเป็นเพื่อนรักของผมเองครับ ผมกะว่าจะตอบปฏิเสธมัน เพราะผมเกรงใจออนเมียของเพื่อน แต่ผมยังไม่ทันที่จะอ้าปาก เสียงหวานๆของออนก็ลอดมาตามปลายสาย มาเถอะจ้ะพี่ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของออนเอง เอาของขวัญมาให้ออนด้วยนะคะ อ้าว ถ้ามาแนวนี้ แล้วผมจะปฏิเสธยังไงกันล่ะครับ โอเค โอเค ได้เลย พรุ่งนี้เจอกันนะ ผมตอบตกลงไป แต่ภายในใจก็คิดว่า ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะผมไม่ได้เจอกับเพื่อนรักมานานแสนนานมากแล้ว และเช้าวันใหม่ ผมทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ผมก็รีบออกจากบ้าน แต่ผมก็ไม่ลืมที่จะแวะห้างสรรพสินค้า เพื่อไปซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้เมียของเพื่อน และซื้อเครื่องดื่มติดไม้ติดมือไปด้วย และในไม่นานผมก็ถึงจุดหมายปลายทาง พอผมจอดรถที่หน้าบ้าน เจ้าพุทธก็เดินออกมาต้อนรับผมด้วยท่าทีที่ดีใจมาก แหม หายหัวไปเลยนะไอ้เพื่อนรัก ถ้าฉันไม่โทรหาแกเนี่ย แกก็คงหาเราไม่เจอกันใช่ไหม พุทธพูดไปบ่นไปแบบน้อยใจผมเบาๆ โธ่ ก็ข้าเห็นเองอะมีครอบครัวไปแล้ว ข้าก็เกรงใจเมียของเองไง จะมาทำตัวติดกันเหมือนสมัยก่อน มันก็ไม่ใช่เปล่าวะ ผมบอกกับเพื่อนรักไป แล้วเสียงของออนก็ตะโกนออกมาว่า อ้าวอ้าว สองหนุ่มจะมายืนคุยกันอีกนานไหมคะเนี่ย ตรงนี้อะฮะ ป่ะป่ะ เข้ามาคุยในบ้านกันก่อนค่ะ ผมกับพุทธก็เลยเดินกอดคอกันมาหาออน แล้วผมก็ยื่นกล่องของขวัญให้กับออน พร้อมกับบอกออนว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องออน อุ๊ย ขอบคุณค่ะพี่ที พี่ทีขา มามา มานั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวออนจัดการย่างซีฟู้ดให้นะคะ พี่พุทธเอาเครื่องดื่มให้พี่ทีสิคะ จ้า เมียจ๋า แหม ผมดูสองคนผัวเมียเขาหยอดคำหวานใส่กัน ผมก็นึกอิจฉาเบาๆนะครับ พุทธยกแก้วเครื่องดื่มมาให้ผม แล้วเราก็นั่งคุยกันไป ดื่มกันไปสักพักหนึ่ง ออนก็ยกกุ้งกับปลาหมึกที่เธอยืนปิ้งอยู่เมื่อสักครู่นี้มาเสิร์ฟให้ มาแล้วจ้า มาแล้ว อาหารทะเลปิ้งย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆจ้า ผมรีบใช้ส้อมจิ้มปลาหมึก แล้วก็จิ้มลงไปในถ้วยน้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็ส่งมันเข้าปาก อือหือ มันแซ่บสมราคาคุยจริงๆ ผมนี่เอ่ยปากชมเมียของเพื่อนว่า น้ำจิ้มอร่อยมากจ้ะออน แหม พี่ชักอิจฉาเจ้าพุทธมันแล้วสิ มีเมียทั้งสวย แถมมีเสน่ห์ปลายจวักด้วยเนี่ย ออนก้มหน้ายิ้มอย่างเขินอาย ที่ได้ยินผมชมเธอ แล้วเจ้าพุทธก็พูดกับผมว่า แกจะมาอิจฉาอะไรฉันฮะ ทำไมฮะ เจ้าที แกมีสาวๆสวยๆ เข้ามาหาแกเยอะแยะไป แต่แกไม่เอาเองเปล่าวะ ระวังนะเฟ้ย เลือกนักมักได้แล่นะเว้ยเพื่อน พุทธหัวเราะใส่ผมอย่างสะใจ ก็จริงอย่างที่มันพูดนั่นแหละครับ ผมมีผู้หญิงเข้ามาหาผมมากมาย แต่ผมไม่พร้อมที่จะดูแลใครหรอกครับ เพราะผมกลัวว่าจะเอาเข้ามาลำบากกับผม ผมอยู่ตัวคนเดียวสบายใจดีกว่า และหลังจากที่เราปาร์ตี้กันจบแล้ว ผมกับพุทธเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย อาจจะเป็นเพราะงานของผมก็ยุ่งๆอยู่ด้วย จนวันนี้พุทธได้โทรมาหาผมอีกครั้งหนึ่ง ทีแกว่างเปล่าวะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันหน่อยสิ ผมฟังจากน้ำเสียงของเพื่อน มันไม่สู้จะดีนัก จึงตอบตกลงไป และพอเที่ยงๆผมก็มาตามที่เพื่อนนัด แต่ผมไม่เห็นว่าออนมาด้วย จึงเอ่ยถามไป อ้าว แล้วเมียแกล่ะไม่มาด้วยกันเหรอ พุทธส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่อะ ตอนนี้น่ะ ออนออกจากงานแล้วด้วย พุทธพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดมาก อ้าว ทำไมกันล่ะ ผมก็เอ่ยถามพุทธ พุทธก็เล่าให้ผมฟังว่าบริษัทแย่ลง บริษัทคัดคนงานออก ออน ซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นด้วย และพุทธก็อาจจะโดนออกตามมาด้วย พุทธถึงกับเครียดมาก เพราะไหนจะค่างวดรถ ไหนจะค่าส่งบ้าน ภาระทั้งนั้น เมื่อผมได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ที่เพื่อนเล่าให้ผมฟัง ผมรู้สึกเห็นใจเพื่อนเหลือเกิน ผมก็เลยบอกกับเพื่อนไปว่า อย่าเพิ่งคิดมาก มีอะไรให้ผมช่วย ผมก็ยินดีช่วย แล้วผมก็ทำได้เพียงแค่ปลอบใจมัน แต่พุทธบอกว่าคนที่น่าจะเป็นห่วงก็คือออน เธอเครียดมากๆ คนเคยมีรายได้ดีๆ แล้วจู่ๆตกงาน ไหนจะส่งให้ทางบ้านอีก ผมจึงบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับออนเอง ผมคิดว่าผมมีทางออกที่ดีให้กับออน และหลังจากที่ผมคุยกับพุทธเสร็จแล้ว ก็เข้าไปเคลียร์งานที่บริษัท ผมเคลียร์งานเสร็จ ผมก็รีบบึ่งไปหาออนที่บ้านทันที ผมเจอออนครั้งนี้ เธอดูสีหน้าเศร้าหมองมากๆ ไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน เธอจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แต่ผมบอกว่าผมรู้แล้ว เจ้าพุทธมันเล่าให้ผมฟังแล้ว เธอบอกผมว่าเธออยากหางานทำ แต่ช่วงนี้หลายๆบริษัทประสบปัญหาเดียวกัน เธอจึงหางานไม่ได้เลย ผมจึงมีข้อเสนอให้ออน ผมบอกกับออนว่า ออนเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆ ปรับอีกนิดหน่อยทำขายได้แน่นอน เพราะช่วงวิกฤตแบบนี้ ขายของกินมันรอดแน่นอน ออนได้ฟังที่ผมพูดแบบนี้ ใบหน้าและแววตาของเธอ มีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ผมชวนเธอไปหาซื้อของทะเล กุ้งหอยปูปลา แล้วก็ปลาหมึกมาลองทำ แล้วก็ลองจัดใส่แพ็กเกจ เพื่อที่จะถ่ายรูปทำเป็นเมนู แล้วก็มาโพสต์ขายในออนไลน์ เราสองคนช่วยกันทำอาหาร แต่น้ำจิ้มของออน ออนเป็นคนทำ แล้วก็ปรับรสชาติคงที่แล้ว จึงจัดใส่แพ็กเกจให้ดูสวยงามขึ้น ผมก็รับอาสาถ่ายรูป ในขณะที่ผมกำลังถ่ายรูปอยู่นั้น เสียงของออนก็เรียกผม พี่ที พี่ทีคะ พี่ที มาหาออนหน่อยสิคะ ผมก็รีบไปหาออนที่อยู่ที่สนาม ออนบอกผมว่า พี่ทีคะ พี่ทีลองชิมให้ออนหน่อยสิคะว่าออนคิดเมนูหอยเชลล์ย่างเนยเนี่ย คิดว่าจะลองเพิ่มเมนู พี่ลองชิมหน่อยสิคะว่ามันควรสุกระดับไหนดี ผมใช้ช้อนจิ้มหอยเชลล์เข้าปาก แล้วก็บอกออนว่า ออน พี่ว่ามันสุกเกินไปนะ มันอะเนื้อมันแห้งไป พี่ว่าไม่อร่อยอะออน ออนต้องย่างแค่พอสุกระดับหนึ่งก่อน แล้วก็เอาแบบที่ว่าให้มันมีน้ำเยิ้มๆหน่อยน่ะ มันจะหวานๆอร่อยมากๆนะ พี่เคยไปกินที่ร้านอาหารมาน่ะ เขาย่างกันแบบนี้แหละ มีน้ำหวานของหอย แล้วก็เนยละลายในฝาผสมกัน มันลงตัวอร่อยสุดๆไปเลย ลองดูนะจ๊ะ แล้วออนก็ทำตามที่ผมแนะนำ ไม่นานทุกอย่างก็เพอร์เฟกต์ตามที่ผมวางแผนเอาไว้ ออนลองโพสต์รูปขายทางออนไลน์ด้วย วันรุ่งขึ้นผมตามรับออเดอร์ไม่ทันกันเลยทีเดียว ผลตอบรับมันเกินคาดหมาย ทุกอย่างไปได้สวยงามมาก และออนเธอก็หายเครียดแล้ว เธอมีรายได้จากการขายของออนไลน์ด้วย เป็นกอบเป็นกำมาก จนพุทธก็ต้องออกจากงานมาช่วยเมียของเขาขายด้วย แล้วพุทธกับออนก็ต้องมาขอบคุณที่ผมเป็นคนคิดให้ทำให้เขาสองคนมีรายได้ดีกว่าตอนที่ทำงานที่บริษัทมากมาย ออนและพุทธก็เลยมีโปรแกรมชักชวนผมให้ไปเที่ยวบนดอย เพื่อไปฉลองยอดขายกัน เราเตรียมเต็นท์เพื่อไปนอนกลางเต็นท์บนยอดดอยไปนอนดูดาวด้วยกัน ตามประสาเพื่อนรักกัน ระหว่างที่เดินทางทางมันทุลักทุเล ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา ทำให้เราสามคนตากฝน จนเปียกกัน แต่เราก็รีบเดินทางไปให้ถึงยอดดอย เพื่อดูวิวจากด้านบนลงมาด้านล่าง กว่าที่จะได้โอกาสที่เราว่างตรงกันทั้งสามคน มันไม่ได้มีบ่อยๆ และแล้วเราสามคนก็ได้เดินทางมาถึงยอดดอย บนภูเขาจนได้แล้ว เราช่วยกันกางเต็นท์ จู่ๆออนรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาซะอย่างนั้น สงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะตากฝน ด้วยความใจร้อนของเรา เรารีบฝ่าฝนกันขึ้นมา โดยไม่ได้หยุดพักหลบสายฝนกันก่อน ทำให้ออนมีไข้ขึ้นสูง และที่ซวยไปกว่านั้น เราไม่ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของหยูกยา ยาลดไข้กันเลย ทำให้พุทธต้องอาสาลงมาจากยอดดอย บนภูเขา เพื่อที่จะไปร้านขายยาไปซื้อยาลดไข้ แล้วก็เจลลดไข้ให้กับออน เฮ้ย พุทธ เอ็งเดินทางดีๆนะ แล้วก็รีบไปรีบมานะ ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าดูแลเอง เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดูท่าทีแล้ว ออนเป็นหนักว่ะ ยังไงข้าจะจุดกองไฟ เพื่อให้ไออุ่นกับออนเอาไว้ก่อนนะเว้ย ผมรีบบอกกับพุทธว่าไม่ต้องเป็นห่วงออน พุทธพยักหน้ารับ พร้อมกับฝากออนไว้กับผม พุทธดูท่าทางร้อนใจอยู่มาก เมื่อพุทธเดินหายลับสายตาไปแล้ว ผมก็รีบหาเศษไม้มาจุดไฟ เพื่อให้อากาศมันอุ่นขึ้น แล้วก็รีบเดินมาดูอาการของออน เป็นยังไงบ้างอะออน บอกพี่มาหน่อย ผมอังมือกับหน้าผากของออน ออนตัวร้อนมาก ผมคิดอะไรไม่ออก ผมรีบพยุงตัวของออนมาที่เต็นท์หน้ากองไฟ แล้วก็เปิดเต็นท์เอาไว้ เพื่อให้ไออุ่นมันทั่วถึงร่างกายของออน ออน ออน เอิม ออนหนาวมากค่ะพี่ที สงสัยออนจะเป็นไข้ป่าเสียแล้วอะค่ะ ผมนี่ร้อนใจมาก ผมเห็นท่าไม่ดี รีบเข้าไปกอดออน แนบกายของผมเอาไว้ก่อน ผมมองออนด้วยความสงสาร แล้วก็เอ่ยปากบอกไปว่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนะพี่เนี่ย ไม่น่าพาพวกเรามาลำบากแบบนี้เลย พี่ขอโทษนะออน ออนก็พยักหน้าเบาๆ แบบคนอ่อนแรงมาก แต่เธอยังคงมีสติอยู่ ศีรษะของเธอซบตรงไหล่ของผม ออนค่อยๆลูบแผงอกของผมเบาๆ ความเป็นชายชาตรีของผมมันตื่นขึ้นมาทันที ออนคงละเมอ ลมหายใจของเราเป่ารดกัน ผมได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน มันดังตึกตัก ราวกับกองเพล ราวกับว่ามีคนมาตีกองเพล ผมเผยใจให้กับออน ตอนที่เพื่อนของผมไม่อยู่ ผมระงับความต้องการทางอารมณ์เอาไว้ไม่ได้ แต่แล้วเราสองคนก็เลยเถิด ไฟปรารถนามันลุกโชน ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเลไล ทุกอย่างมันช่างเป็นใจให้เราสองคนทำผิดศีลธรรมข้อ3 ผมไม่เคยคิดฝันเลยว่ารถสวรรค์เมียเพื่อน มันจะดีแบบนี้ ผมติดใจมาก ทำไป3รอบ ไม่อยากพักกันเลย เหมือนแข่งกับเวลาที่พุทธจะกลับมาด้วย ทุกอย่างมันรีบ แต่มันก็สุขเหลือล้น และแล้วพุทธก็กลับมาหลังจากนั้น3ชั่วโมงผ่านไป เราได้ร่วมทริปยอดเขาพิชิตใจกัน หลังจากนั้นผมและออนหวังในใจลึกๆว่าจะมีทริปหน้าอีกแน่นอน แต่ตอนนี้ผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นครอบครัวของเพื่อนมีความสุขขึ้น แล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น สุขใดเล่าจะเท่าสุขที่ใจนะครับ